จากเมืองประวัติศาสตร์นครศรีสู่นกน้อยใหญ่แห่งสงขลา จากบทเพลงหนังและโนรา สู่ฟ้าทะเลสองฝั่งเมืองพัทลุง ใต้ฟ้าแดนสยาม มีดินแดนหนึ่งที่อบอวลด้วยศิลปะ และภูมิปัญญาอันล้ำค่า ดินแดนที่มีเสียงคลื่นคู่ทะเลลม และจังหวะรำวงที่สืบทอดต่อรุ่นสู่รุ่น วันนี้เราขอพาทุกท่านเดินทางสู่ปลายแหลม สู่ความงดงาม มากศิลป์มากเสน่ห์และมากพลังแห่งดินแดนสยาม
โอ้โอปากใต้บ้านเรา โอ้โอปากใต้บ้านเรา แม่น้ำภูเขาทะเลกว้างไกล อย่าไปไหนกลับใต้บ้านเรา โอ้โอปากใต้บ้านเรา โอ้โอปากใต้บ้านเรา แม่น้ำภูเขาทะเลกว้างไกล อย่าไปไหน กลับใต้บ้านเรา อย่าไปไหน กลับใต้บ้านเรา
สิบเก้าพุทธศตวรรษกำเนิดอัตลักษณ์ณอาณาจักรสถิงปุระ นานนักหนา แควนเวียนกลางบางแก้วแต่นานมา ฟังตำนานอ่านตำรา ข้าจดจำ นางนวลทองสำลีเอ๋ยได้เสวยดอกบัว แล้วตัวสั้น ประทานน้ำเนื้ออุ่น คุณศรัทธา ประทานน้ำเนื้ออุ่นคุณศรัทธา พร้อมชดาถือเสิร์ชชัย ว่าอ๋ออ๋ออ๋อ ใส่ สีรัง
ลมทะเลพัดเรื่องราวทะเล ริมทะเลอยู่ไม่ไกลชายฝั่ง ใต้ทะเลเคยมีปะการัง แต่ต้องพังพ่ายไปเพ ราะใจคน ทะเล ก็มีชีวิต ทะเล ก็มีหัวใจ ไปเที่ยวทะเลกันไหม ไปดำดูปะการัง
ว่าออาอเอ ว่าอเอออา รักน้องนักหนา น้องรักพี่มั่งมา อยากชวนน้องเที่ยวเมืองใต้ มีแต่ของดีดี ไหว้พระธาตุนครศรี ลบมาจันดี กราบพอทันครา พอวันบายบาย ไปนำต้องกรุงชิง พี่รักใครรักจริง อะไปไม้ไปไม้ พี่จะพาน้องลองใต้ไปเที่ยวทะเลนั่งเรือลงเลดำดูปะการังพี่จะพาน้องตกหมึกตอนนึกทุกวันแล้วมานั่งชมจันทร์ด้วยกันสองคนพี่จะพาน้องไปแลนั่งลุงโนราเที่ยวงานชักพลาสืบสานประเพณีไปขอพรในไข่สุขใจวัดเจดีย์คอยส่องเรานี่รักกันตลอดไปว่าโอ้ว่าโอ้
คลื่นทะเล ลมอุ่น และเสียงสิบ ดินแดนที่เสียงคลื่นกล่อมใจ ลมทะเลพัดกลิ่นอาย วิถีชีวิตของผู้คนที่เรียบง่ายแต่เข้มแข็ง นี่แหละเสน่ห์ของคนใต้แท้ๆ
ใต้ฟ้าดินแดนงามแห่งสยาม มีหนึ่งพระองค์ผู้ทรงห่วงใยประสบนิกรทั่วทุกภาค วันนี้พวกเราขอร่วมถวายด้วยหัวใจสีเหลือง สื่อศิลป์แห่งใต้
ถึงเวลาส่งนางฟ้ากลับสวรรค์ ที่แห่งนั้นงามดังฝันคู่ควรเทพธิดา สู่สวรรค์ สู่ยังวิมานที่ปลายขอบฟ้า ก้มกราบอำลา ด้วยน้ำตาอาลัย ท่านลงมาจากบนฟ้า จากสวรรค์ เติมความฝันต่อชีวิตผู้คนทั้งไกลไกล สุดเหนื่อยล้า อุทิศชีวาเพื่อคนที่ยากไร้ เป็นภาพในใจไม่ลืมทุกอย่างที่ท่านทำจากวันนี้ กลับสู่ฟ้าเดิมๆและคงไม่มีภาพเดิมที่เคยได้เห็นได้จำไม่มีอีกแล้วนางฟ้าองค์เดิมท้องดินและถิ่นน้ำแต่ภาพทรงจำ ไม่มีวันเลือนลบหายไป ถึงเวลาส่งนางฟ้ากลับสวรรค์ ที่แห่งนั้นงามดังฝันและดูสุดแสนไกล ยามคิดถึง ให้คิดทำดีร่วมมีร่วมจุดหมาย นางฟ้าไกลๆท่านคงยังอยู่ข้างๆเรา นางฟ้าองค์เดิม ท่านคงยังอยู่ข้างๆเรา
ขอน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ของสมเด็จพระพันปีหลวง พระเมตตา และพระราชกรณียกิจของพระองค์ จะสถิตอยู่ในหัวใจปวงชนชาวไทยตลอดไป
อืม